สวัสดีครับมะลิอีสานครับ อุณหภูมิทะลุ 40 41 องศาแล้ว บางต้นก็ เฉาก็เต็มที่ ทั้งที่คุมกันเต็มที่อากาศภายนอกร้อนมากๆครับ สปริงเกอร์ต้องมาแล้วล่ะแต่ว่า เราขาดแคลนน้ำ ของที่เราขุดไว้ก็ไม่มีน้ำ ต้องใช้ ประหยัดน้ำใช้กำลังคนลด ติดตามสู้แก้ปัญหากันไปเรา คลองไส้ไก่ก็ขาดแคลนน้ำ นี่ทำหลังคา2ชั้นแล้ว ก็ต้องรักษาไว้ให้ข้ามปี ถ้าข้ามปีก็น่าจะแข็งแรง คุมกันเต็มที่ห่มกันเต็มที่ ที่โคนกล้วย ดูจะแข็งแรงแตกงอกงามดี ได้ความชื้นจากกล้วย นี่ก็พยายามแตกแต่สู้อากาศร้อนไม่ไหว ใบไหม้เลยครับ ที่ลงกระถางดูจะแตกได้ดี ไม่ตาย เพื่อกำลังเติบโต อยู่ในที่ร่มถุงชำ ดูจะแตกได้ดีครับ เพิ่มกำลังผลิต ไม้ป่า เตรียมไว้รับฤดูฝนนี้ ธรรมดาสู้กับธรรมชาติครับ กล้วยขาดน้ำ ช่วยเหลือดูแลเต็มที่แล้ว แต่ก็ หักคอเลย นี่ มะลิทั้งแถวทั้งแนว ใส่หลังคา2ชั้นให้ รอสัก 50% ก็น่าจะพอใจ เพราะแดดแรงมาก แดดเผาไม่โตเลยครับ แต่ต้นที่เติบโตดีก็มี ที่เราคุมไว้โคนกล้วย โน่นกล้วยหิน น้ำหนักมากหักลงมาอีกแล้วครับ เป็นปัญหาของทุกสวนฤดูแล้ง ขาดน้ำ นี่ก็มะลิโคนกล้วยครับงอกงามดี พรางแสงเต็มที่ ครับมาติดตามดูครับว่าจะไปถึงไหน มะลิอีสานสวนยิปซี สวัสดีครับ